สวัสดีครับ FC ทุกท่านผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับ วันนี้จะนำเสนอสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับ ที่ในหลวงร.10ได้โปรดเกล้าให้เป็นนายก คนที่31นะครับ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนจะได้พิสูจน์ฝีมือกันต่อไปนะครับเพื่อรับใช้ประชาชน หวังว่าการเมืองคงนิ่งนะครับเพื่อรอให้รัฐบาล ทีมของคุณอุ๊งอิ๊งได้พิสูจน์ฝีมือกันต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาดูกันเลยครับสูตร เลขเด็ด วิ่งล่างตัวเดียวของบ่าวลีนะครับ งวดที่ผ่านมา ก็เข้านะครับ มาดูครับ วันที่1มิถุนาเห็นนะครับเห็นว่าออกได้1ออก31วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ16มิถุนา67นะครับได้8ครับ ออก89นะครับ เอาหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับ1ครั้ง บวกกับเลขท้าย2ตัวเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ เลขท้าย2ตัวล่างสักบวกกัน3ครั้ง อย่าง42เนี่ยครับ2บวกกัน3ครั้งก็ได้6 6บวก5เป็น11ได้1ออก31นะครับ พอเมื่อ16มิถุนา518 504เอา5 1ครั้งนะครับหลักร้อย แล้วก็เลขล่างออก31ก็เอา1บวกกัน3ครั้งได้3 3กับ5ได้8นะครับได้8เลขงวดต่อมาก็ออก89 89แล้ว1กรกฎาคม67นะครับ434 503เลขล่างออก89 9บวกกัน3ครั้งก็ได้27 27บวก5ก็ได้32เอา2มาครับ นะครับออก21นะครับ21นะครับเห็นนะครับ ข้างบน ออก1นะครับ31เห็นไหมครับมาหลัก1นะครับเห็นไหมครับ อยู่ที่หลัก10นะครับ16มิถุนายนนะครับได้8นะครับ เอา89งวดนี้เข้า หลัก10ครับ 1 กรกฎานะ1 กรกฎา เห็นไหมครับ ได้2ออก2 1นี้มาหลักสิบ16 กรกฎานะครับ 3 6 7 3 3 6 2 1 1บวกกัน3ครั้งได้3บวก3ได้6นะครับ นะออก4 6นะผมว่างไว้นะเพราะว่ารอ1 สิงหาทำไว้แต่ก่อนโน้นนะครับก็ออกมา4 6นะครับ4 6นะครับมาอยู่ หลักหน่วยนะครับเลขล่างนะครับดึงล่างตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูนะครับงวดต่อมาที่ วันที่1 สิงหาคม 67ออก407 041หลักร้อยคือ0 6 3ครั้ง6 3 18นะครับก็ได้8นะครับ ได้8ออก28นะครับ28ข้างบนที่ได้6เนี่ยออก46หลักหน่วยนะครับนี่8ออก28มาหลักหน่วยครับ ผมให้ท่านถูกไปแล้วนะครับก็ถูกกันหลายคนนะครับ เพียงแต่ว่าบางราย ได้ครึ่งเดียวนะครับเป็นเลขปิดเป็นเลขปิดจ่ายครึ่งเดียว แต่บางเจ้าจ่ายเต็มแต่ก็จำกัดวงเงินนะครับ ที่ผมให้เพื่อนไปซื้อ มีอยู่เจ้าหนึ่งจ่ายเต็มก็ซื้อได้แค่300ครับเขาบอกให้เกินนั้นไม่ได้เลขตัวนี้เป็น เขาบอกเขาเต็มที่ได้300เพื่อนก็ซื้อไป300เจ้าอื่นนั้น เขาบอกซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่ จ่ายครึ่งเดียวนะครับก็คือเป็นเลขปิดนะครับ วันประสูติของในหลวง28 กรกฎาคม นะครับ28นะครับ มาดูงวดต่อไปครับ16 สิงหาที่ออก095 6 สิงหา67 095 867นะครับ8 1ครั้งนะครับหลักร้อย แล้วก็ หลักสิบของหน่วยล่างหลักหน่วยของ2ตัวล่างหลักหน่วย2ตัวล่างคือ8 8 2 16 8 3 24 24บวกกับ8ก็เป็น32ได้2ครับ จะมาไหมนะครับ2นะครับเพราะเข้ากี่งวดแล้วครับ1 2 3 4 5 5งวดติดนะครับ5งวดติด งวดที่6จะมาไหมนะครับ นี่คือแนวทางนะครับแต่ก็เข้ามา5งวดแล้วครับ งวดที่6รอลุ้นกันนะครับ จะออกอะไรนะครับ รอ วันที่1กันยายนนะครับ67ครับ นะครับวันที่1ได้รู้กัน2นะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียวได้2นะครับงวดหน้า จะมาไหมจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่เราดูสูตรนี้ก่อนนะครับที่เข้ามา5งวดติดกันนะครับ1 2 3 4 5นี่งวดที่6นะครับ คืองวดที่1กันยายนนี้จะมาไหมนะครับ กดติดตามบ่าวลีไว้นะครับเดี๋ยวบ่าวลีจะพารวยนะครับจะพารวย นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะเฮงๆนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ